แฟนๆใจหายไม่คิดว่าจะเหลือตัวท็อปอยู่แค่นี้ ยังคงภักดี 7 ดาราดังทยอยต่อสัญญาช่อง 7 ตัดใจไม่ขอเป็นนักแสดงอิสระอัปเดต 7 ดาราฮอตของช่อง 7 ซึ่งมีข่าวออกมาว่าทั้ง 7 โดนเรียกไปต่อสัญญาภายในครึ่งปีหลังของปี 2565 นี้ จะมีใครบ้างมาเช็คกันค่ะ 1. โก้ วศิน อัศวนฤนาท นักแสดงชาวไทยสังกัดช่อง 7 HD เกิดวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2534 เขามีอายุ 30 ปี เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็น1ใน 50 หนุ่มโสดในฝันแห่งปี 2011 คลีโอ 2011 จากนั้นเขาก็มีทั้งผลงาน VJ DJ พิธีกรในปีพ.ศ. 2555 เข้าเป็นนักแสดงในสังกัดโพลีพลัสและแสดงละครเรื่องแรกเรื่องชิงนางในปีพ.ศ. 2558 โก้ วศินเปิดตัวในฐานะพระเอกละครเรื่องแรกเรื่องยายเป็ดขี้เหร่ Ugly Betty 2. ยูโร ยศวรรธน์ ทวาปี เป็นนักแสดงชายสังกัดช่อง 7 เกิดวันที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2539 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ยูโรมีความสนใจงานด้านวงการบันเทิง โดยเขาได้ศึกษาในคณะนิเทศศาสตร์ ต่อมาก็ได้ฝึกงานกับทางค่ายมีเดียซีน โดยเขาได้เรียนการแสดงเพิ่มเติมอีกด้วย ต่อมายูโรได้เข้าประกวดหนุ่มคลีโอปี 2018 โดยเขาสามารถเข้าไปถึงรอบ 50 คนสุดท้าย พร้อมกับคว้ารางวัลหนุ่มโสดมีสไตล์ The Style Bachelor 2018 อีกด้วย และด้วยความสามารถก็ทำให้ยูโรได้เซ็นสัญญาเขาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 3. โอ๊ต รัฐธีร์ วรโรจน์โยธิน นักแสดงชายชาวไทยเกิดวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2537 ปัจจุบันอายุ 27 ปี โอ๊ตเข้าสู่วงการบันเทิงจากการรับงานเดินแบบ ถ่ายแบบและโฆษณา และได้เข้าไปประกวดในรายการ The GQ Gentleman Shirt 2019 จากทางนิตยสารแฟชั่น GQ จากการประกวดโอ๊ตได้รับตำแหน่งชนะเลิศ และได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 และได้มีผลงานการแสดงเรื่องแรกเรื่องสกาวเดือน หลังจากนั้นโอ๊ตก็ได้มีผลงานการแสดงออกมาต่อเนื่อง 4. เข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล เกิด 21 สิงหาคม พ.ศ. 2540 เป็นนักแสดงชาวไทยในสังกัดช่อง 7 HD เกิดที่จังหวัดบึงกาฬ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งโดยการชักชวนการแคสติ้ง การเป็นนักแสดง ได้รับโอกาสร่วมแสดงละครซีรีส์ปาฏิหาริย์รัก ในฐานะนักแสดงรับเชิญ และมีผลงานแจ้งเกิดในบทพระเอกในละครเย็นเรื่องแรก ในละครเรื่องไฮโซสะออน ตามด้วยเจ้าสมิง ผลงานภาพยนตร์และมิวสิกวิดีโอเป็นต้น 5. ปูเป้เกษรินที่กำลังมีผลงานละครเรื่องบ่วงวิมาลา ถูกชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ติเรื่องหน้าตาและการแสดง ส่วนปูเป้เองไม่รอช้า คอมเมนต์ตอบกลับอย่างสุภาพ จากนั้นแฟนๆได้เข้ามาให้กำลังใจสาวปูเป้กันมากมายสำหรับปูเป้เป็นนางเอกดาวรุ่งช่อง 7ที่น่าจับตามอง เธอผ่านผลงานการแสดงมาแล้วมากมาย โดยแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวจากละครพื้นบ้านเรื่องสังทอง ในบทบาทภริดารจนา จากนั้นมีผลงานเรื่อยมา จนกระทั่งขยับเป็นนางเอกละครหลังข่าว 6. พิงพลอยประภาวดี ชื่อจริงประภาวดีชันสมร เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2540 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ที่กรุงเทพ ส่วนสูง 168 เซนติเมตร สาวพิงพลอยจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากคณะคหกรรมศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีเสื้อผ้าและแพทเทิร์น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ โดยตอนที่เธอเรียน เธอยังได้ตำแหน่งดาวของมหาวิทยาลัยอีกด้วย เรียกว่าปังโดดเด่นตั้งแต่เรียนเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยสังกัดช่อง 7 HD 7. บอมพงศกรโตสุวรรณ นักแสดงชายชาวไทย เกิดที่จังหวัดระยองเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พศ 2534 บอมเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง และมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก เรื่องรุ่นพี่ประกบคู่พลอยชมพูยานีภารวีไวเกิลก็ทำให้บอมมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก หลังจากนั้นบอมก็ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 ในปีพศ 2560 และได้มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรก คือหวานใจในหุ่นยนต์ โดยในเรื่องนี้บอมได้โชว์ฝีมือการแสดงละครโดยการรับบท 2 ตัวละคร